วุ่นวายก็เลยบ่โทร
ไอ้ยา ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยมือนี้น้ำผ้าแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับมาตามตัวเลขแนวทางของเลขลับสายเทพแม่น้อยอุดรครับ หลังจากแนวทางของเพิ่นวันที่ผ่านมาแตกดังตามรถครับพี่น้อง FC มือนี้มาตามต่อทั้งรายเดือนและรายวัน ก่อนจะชมคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานน้ำแน่ ไปบอกหลายสียายห่างครับพี่น้อง FC ทุกท่านเข้าไปฟังแม่น้อยเพิ่นบอกเพิ่นจาครับเชิญครับ แม่น้อยอุดรครับแม่น้อย
519แล้วก็บอกอันเอสซี่นะว่า915นำเด้อว่าสั่นเมื่อวานนี่แม่นบ่
ครับผม
เออว่ามันสิมารัฐบาลแม่นบ่ให้รัฐบาลเมื่อวานนี่น่ะ
เอาง่ายๆว่ากับข้าวรายวันมื้อนี้พลาดบ่ได้
เออ มื้อนี้เอากับเขาวได้วันเพิ่นว่า
กินจนฮอด2 ทุ่มแม่นบ่
แม่น แม่น
ผู้ใดช่อง
บ่ออกสิให้ทุบหำเพิ่นว่า
ไอ้ยา
คือเก่าบ่ออกเพิ่นสิให้ทุบหำ <laughs> แม่อุดรน่ะบ่หวั่นบ่ไหวเลยเมื่อวานนี้ ที่ทนที่ธาตุกินยา2 เม็ดได้เมื่อวานมื้อเช้าก็กิน2
เป็นหยังแม่
เม็ดอีก ว้ายมันบ่หวั่นบ่ไหวเนาะมัน
เพิ่น ถืออยู่ครับพี่น้อง FC เพิ่นให้รายวันแม่นๆพี่น้อง
ที่ทนที่ถาดเนาะ
FC
เออ
ว่านให้
ต้องผู้
ในว่านนี่ทุกมื้อ
519 บ่
ใดต้อง
เมื่อวานนี่ 519
ข้อ คอรายวันมื้อนี้พลาดบ่ได้ครับเมื่อวาน
519ก็เลยบอกเพิ่นว่าให้หมุนแหมหมุนเป็น
<laughs>
915ว่าซั่นเมื่อวานนี่
เมื่อวานนี่เพิ่นแตกสามตัว
ว่าเอาเป็นหวยใหญ่ว่าซั่นว่า
ครับ
มันออกมาแดนในวันเซ้ย
กับข้าวรายวัน
<laughs> ย่านทุบหำ
มื้อนี้ก็พลาดบ่ได้ครับพี่น้อง FC ตองวดของเพิ่น
อันย่านทุบหำเนาะ โอ้ยแม่เด้อที่โทษที่ว่าแม่น
เทวดาย่านทุบหำบ่แม่
แอมมินกลับบ้านไปแม่ที่โทษที่ถาดเลยตายตายเขาแล้วเขาแล้ว
<laughs>
ให้กินยาไว้เลยเมื่อวานนี้โอ้ย บ่ไหวบ่ไหวว่ะ จนพ่อหลานหน่อยมันบ่เอาน้ำน่ะแล้วมันว่าแม่น้อยยอมแล้วเพิ่นว่า โอ้ยบ่ไหวเพิ่นว่าหลานน้อยไอ้มิกเซอร์นะ
อืม
แค่นี้นึงบ่ไหวแม่น้อยยอมยอมนี่แม่เอามือมาเพิ่นว่า
อ่า
เอามือมาให้คือเก่า แต่ว่าเพิ่นต้องให้ออกบ่ออกบ่ได้เพราะว่าเพิ่นย้านทุบหำ เอามือมาให้คือเก่า
เมื่อวานได้ไปได้วันจ้อย
แม่นมื้อนี้ก็สิไปได้วันอีก เพราะว่า เอามือมาเพิ่นว่า
อัน เมื่อวานนี่เพิ่นย่านตู้ขำเพิ่นเลยให้ออกก่อน
แม่น
โอ
ออก้ก่อนเลยมึงดูย้อนทุบหำหลาย
เออเทวดาผู้เก่าบ่
อ่า
<laughs> ที่ตัดผู้เก่า
นี่ ผู้เก่าติ
ผู้เก่าคือเก่า เออก็ยังว่า บ้านนี้ก็บอกเขาอีกได้หมู่บ้านนี่เท่าไหร่แม่ว่าซั่นเอาไปเลยว่าซั่น
อืม
เก้าน่ะ905เอาลดลงแต้มหนึ่งเด้อว่าซั่น
อ๋อ โอ
มันเป็นอันบอกเขานั่นว่ามาย้ำอีกเนาะเขาโทรมาว่าแม่ตัวใด
้
เอาลูก มันออกแล้วไป ออกแล้วแม่ ออก15เอาตัวใดอีกเพิ่นว่า ออก15ก็เอาคือเก่าลูกเอาคือเก่าเอา915คือเก่าตามคือเก่าของเราน่ะจำตามคือเก่า ของเทวดาน่ะตามคือเก่าแม่วางสิ
ตามลอตเตอรี่เห็นบ่
อันบ่เพิ่นว่าอาหารได้วันน่ะเพิ่นโทรมา
โอ้
อัน
ตาม
เพิ่นว่าตามคือเก่าแม่ว่าจังซี่
อืม
จ้ะ
เอาตัวไหนล่ะแม่ว่าซั่นตามคือเก่าแต่ว่ามันออกตัวไหนเว้ามาว่าซั่นออก 915เพิ่นว่าลูกคันมัน915แล้วให้ลูกลดลงแต้มหนึงตัวไหนแม่
อืม
อัน905แม่ว่าจังซี่
อืม
บ้านให้อันได้วันน่ะนะ
อืม อืม
บ้านนี้ให้ลูกน่ะไปตัดเด้อ9005ก็ซื้อตัวเก่าน่ะ15
อืม
915คือเก่าม่วนเบ้ามาน่ะเบ้าคือเก่าแต่ว่าเพิ่มตัวนี้แม่วางสิหมู่บ้านนี่
ไทรอยด์มันก็มันไปไทรอยด์แล้วเนาะ
อืม
เออมันไปอาหารอหย่างบุไทยร้อยกับอัน
<laughs>
อืม
ดาวนะแม่
ครับ
เออจักมันไปหยังวะติ
จำมันไปหยังล่ะแต่ว่าเขามาถามแม่แม่ก็บอกเขาไปจังซี่
อืม โอ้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 มัน
อืมเขาโทรบอกว่ามันเข้า
เออ แม่นมันเข้าว่าซั่น แม่ก็เลยว่าเอามันไหนเด้อลูกเด้อสิพาไปคันบ่ออกสิพาไปสู่หำเทวดาแม่ว่าจังซี่
เออ ค่ะ <chuckles> สิไปหาทางใดเนาะ จั่งสิพ้อ
เออ
สิไปหาเทวดาที่ตั้ง
เทวดา แม่นเทวดาว่าเพิ่นก็
อืม
รับปากแล้วเพิ่นเอามือมามือมาเอาหยังให้ว่าซั่นจักสิรูดมือแน่น่ะนะเพิ่นเอาให้น่ะใส่มือแน่สิรูดมืออีกเด้
อืม อืม เอาหยังให้
อันเพิ่นเอาอัน601อะให้ ยังสิรูดมืออีกได้รูดมือเด็กหนึงรูดออกไปเด็กเห็นแต่06บาดเห็นแต่60น่ะ
เออ
มันรูดมือออกไปแม้ใส่มือน่ะมันรูดออกไปก็เห็นแต่06บาท60 น่ะ
จ้ะ จ้ะ
เออเมื่อคืนนี่เด้ นั่นล่ะ
มาให้เมื่อคืน
จับแล้วมันดูดลงไป ก็เห็นแต่ 60ก็อันนั่นนะ601อ่ะนะก็ยังว่าใส่มือให้มันดูดลงไป
สามตัวตัวใดแบบแม่ อืม
มันดูดลงมันสิลงข้างล่างบอก มันสิเป็น01 หั่นน่ะ
โอ้ย บ่แม่นมันสิมาอันเลขล่างบ่เนาะหลุดลงข้างล่าง
ก็ยังว่าดูดลงข้างล่างแม่ก็จับเอาก็จับได้ 60ข้างเทิงข้างล่างมันดูดลงไปนี่แม่
อืม อืม
มันสิบ่เป็น01ล่างบอกก็ยังว่า
มันนี่บ่
เมื่อนี่
อืม
จับเอาจับเอาแล้วมันดูดมือ
หรือสิเป็นลอตเตอรี่ก็ได้
ที่สิเป็นหยังก็ได้ก็แล้วแต่อีซี่สิตีเอาแม่นรัฐบาลก็ได้แต่รัฐบาลแม่ก็นิ่นตัวเก่า519คือเก่า915คือเก่ารัฐบาลน่ะ
อืม รัฐบาลก็ได้ มันสัตว์แห้งเนาะ
แม่น
มันสัตว์แห้งเปิดได้ก็ไล่เลย
มันชัด แม่นเปิดได้ก็ได้เลยแต่ว่าอันนี้เพิ่นมาให้มื้อคืนนี่แต่ว่าให้อัน
อืม ค่ะ
MSC น่ะพิจารณา
ให้แบบไหนแม่
ให้แบบเป็นตัวเลขเลยมาใส่มือให้เลย
บัดนี้ตัวนี้
โอ้เขียนเลขใส่มือให้
แม่นคือคำหมากน่ะ
เออ
อืม
ให้คือคำหมากนะแต่ว่าหันดูดออกเลขอัน 01อ่ะดูดออกไป
อืม
ดูดลงไปโต๊ะข้างล่าง
ตัวใดก็ตัวแม่ต้องมาได้ตัวใดก็
ต้องว่านะ
อัดคลิปอยู่
519
แม่กำลังอ่าน
519กับ915น่ะกลับกันนะแม่
อืม
เออนั่นแหละ
แล้วอันนี้ได้แม่นี่
อันนี้นะอันแม่ก็ว่ามันเป็นตัวรองนี่ ตัวรองอาหารกลางวันแม่
มาแต่ไส เอามาแต่ไส
ก็มาแต่แม่อุดรนี่แหละก็ซื้อแค่
เออ
94กับ13นี่แม่อันนี้นะเน้นตัวนี้แม่เน้นตัวนี้แม่
โอ้ มันคนละโตตินั่น โอ
มันคน้ละตัวให้เน้นตัวนี้แม่
อื
นั่นน่ะให้เน้นตัวอัน601น่ะ แต่ว่า01น่ะมันแล่นลงข้างล่างแม่ก็ดึงขึ้นมา
อืม
ไว้คือลดลงไปละแม่ว่าซั่นว่าเมื่อคืนนี่
อืมอืม
อืม
อันเพิ่นก็ว่างให้แล้วเนาะว่างให้เพิ่นก็ไปกับแม่ผู้เก่าน่ะมาให้
อืม
บ้านนี้ตื่นเช้ามาก็มาเบิ่งหิ้งพระมาล้างแก้ว
อืม อืมมันบ่ได้ติดกัน
ก็เห็นรอยพญานาคป่ะนี่
อืม
รอยพญานาคจังได๋ไปเบิ่งค่ะแม่เพิ่นเป็นจังซี่หางกุ้มเพิ่นน่ะ
อืม เออ
เป็นงามจังซี่เด้มานี่ก็เป็นโตเป็นโตเป็นโตมาก็มาขอดเป็นป่องอยู่นี่
ห้อยพญานาค
เออ
บางก็เป็นโตมาอยู่นี่ก็เป็นคือโตเลขนี่มันน่ะเบิ่งบ่ชัดนะ
เออ
ไปขึ้นหม้องใดล่ะห้อยพญานาค
มองนี่เป็นโตเลข ขึ้นมองเฮาบ้างขันแหม
หิ้งพระน่ะ
หิ้งพระน่ะมองว่างขาง
อื
เป็น
ม
ขัน
จังไดก่อนฟังหน่อยอ่า
มันเป็นอันคือหางเพิ่นนี่แหม่ยาอองสิแหม่
เป็นหางคั่วๆเออมีจักห้อย
บ่ได้นับแหม่
เอา
ต้องให้พ่อไว้ไปนับเบิ่ง
คือบ่
เขาไปนับติล่ะ
พี่น้อง
อืม
เออ
เอาเขาไปเบิ่งไปทายติล่ะไปสิเขาไปทายก็ไปทายสิพาไปนี่
อืม อืม อืม
ไปบ่
เอาเดี๋ยวเบิ่งก่อนอยู่นี่ก่อน อืมอืม
เออ มันก็เป็นป่องเป็นอันมันก็บ่เป็นป่องดอกอันนี้เป็นหางเพิ่นมาจังซี่ยาอองซี่
อืม เออ
มานี่อันเพิ่นมองเพิ่นเลื่อยมานี่ มันเอาไปลอยมานี่มันเป็นป่องอยู่นี่บางมันก็ลอยมาอีกมันก็ไปทางสี่หัวเพิ่นไปจังสี่ไปหาพระน่ะ
นี่
แม่น
อืม
บ้านแม่ก็มาคิดว่าอัน ที่อันนั้นเพิ่นน่ะแม่อันนี้หยังก็เพิ่นดอกคาบนะ
อืม
หรือจิตเพิ่นตัวนั้นบ่เพิ่นมาลอยให้เบิ่ง้
โอ
เพิ่นมาปาฏิหาริย์ให้เบิ่ง
เออ
นั่นนะแม่ว่าน่ะหลานก็ว่าแม่น้อยบ่แม่นธรรมดาเด้นี่ มันเพิ่นสิเป็นดังเพิ่นก็มีจิต
อืม โอ
คือ้กันเพิ่นบ่อยากให้แม่น้อยห่อเพิ่น
โอ้
เลยออกเล่นว่าซั่นว่า
เออ
แต่ว่าอัน เป็นห้อยน่ะมันบ่เป็นห้อยอันคือถ่ายโทรศัพท์อยู่วัดเด้
อืม
มันเป็นคนละแบบเด้
โอ้
มันเป็นขีดเป็นขีดเป็นขีดมามันก็เป็นหยางสีหางเพิ่นงามงาม
คนละอย่างที่เราเห็นอยู่ในอั่น
หางเพิ่นต่อ แม่นบ้านมันคนละอย่างเห็นปานอยู่ในหนังน่ะแหม่
อ๋อ
ตัวนี้เห็นปานอยู่ในหนังน่ะแหม่
ติ
ภาพเพิ่นน่ะแหม่
อืม
เออ คืออันเขาเฮ็ดอยู่ในหนังโอ้ยงาม
โอ้ยงาม
งามงาม
ติบ่งามงาม
มันเปรียบเทียบบ่ได้
อ๋อ เปรียบเทียบบ่ได้ว่าติมันงามแรงแม่นบ่
แม่น มันงามแฮง
กับข้าวรายวันวันนี้ตัวใดก่อนแม่
แม่น 601เน้นได้601น่ะ
เน้นอยู่ที่ 601
601
แม่นแต่ว่าให้ตัดเอาแหน่
หนึ่งมันตกลงข้างล่างติ
6กับ1น่ะตกลงข้างล่างก็ไปจับขึ้นมาแม่น้อยก็จับขึ้นมาเอาขึ้นลงไปข้างล่าง
ไปได้เบิด ไปได้เบิดมือบ่แม่
ก็เบิดมื้อนั่นละ
โอ้กินได้ทั้งวัน
อืม
แต่ว่าเพิ่นให้สองเที่ยวันหนึ่งเพิ่นให้สองเที่ยให้พิจารณาเบิ่งเพิ่นเข้าช่วงไหน
ครับ อยู่ช่วงตัวนี้แหละที่601นี่แหละที่
อืม
แม่นให้พิจารณาเบิ่งว่าเพิ่นเข้า ช่องไหนมื้อใดจักโมงจักโมงให้พิจารณาเบิ่งสิติดตามมา
อืม
ครับผม
อืม
เออแม่อุดรก็เป็นแนวทาง
อืม
เออ บัดนี้คันเว้าไปก็สิว่าเฮาบ้า
ครับพี่น้อง FC ทุกท่านนี่ครับเป็นกับข้าวรายวันของแม่น้อยอุดรหรือว่าเลขลับสายเทพงวดวันที่ 20 มิถุนายน 2566 ส่วนตองวดครับพี่น้อง FC เป็นตองวดมาตัวนี้ ตองวดมา 519 ไปตัดเหรียญเอาครับพี่น้อง FC ทุกท่านอันนี้เป็นของงวดของ วันที่ 1 กรกฎาคม ก็วันที่ 1 เดือนหน้านี่แหละครับพี่น้อง FC ทุกท่านตัวเลขแนวทาง 519 ไปตัดเลนเอาเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขแนวทาง ส่วนข้างบนเป็นรายวันครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ให้มีโชคมีหมานนะเพิ่นสนุกว่าเพราะว่ามื้อวานเนี่ยได้ยินข่าวว่าแตกสามตัว มื้อนี้ สำหรับท่านใดที่ไปเป็นค่ากับข้าวพี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนำข้างล่างเป็นรายเดือน ข้างบนเป็นรายวัน ให้มีโชคมีชัยกันสุขุสุขคนครับพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ